ครับก็สวัสดีครับผมช่างชิงจากร้าน AD แบตเตอรี่ทุ่งสงนะครับ นี่ก็เป็นคลิปที่ 3 นะครับจะมา ชาร์จแบตเตอรี่นะครับมาดูผลการชาร์จแบตเตอรี่ 200 แอมป์นะครับเป็นคลิปที่ 3 นะครับก็ได้เวลาแล้วนะครับชาร์จก็จำนวน 8 ชั่วโมงเกือบ 9 ชั่วโมงครับ ก็เป็นการชาร์จที่ร้านนะครับการชาร์จก็8 ถึง 9 ชั่วโมงนะครับคนเรา ทำงานกะหนึ่งก็8 ชั่วโมงนะครับเครื่อง ชาร์จก็เหมือนกันนะก็ตามกะนะครับ8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงครับมันไม่มีคนเฝ้านะครับก็ ต้องเริ่มการชาร์จใหม่อีกวันนะครับก็ราคาจะเพิ่มขึ้นอีกนะครับอันนี้ก็เป็นการชาร์จ 8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงแรกนะครับก็มาดูผลกันเลยนะครับก็เป็นการชาร์จที่เสร็จสมบูรณ์เพียงเท่านี้นะครับมาดูกันเลยนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนี่ก็ แบตเตอรี่ลูกที่ 1 ลูกที่ 2 นะครับ มาดูลูก ที่ 1 นะครับอันนี้เป็นเวลานะครับเวลาที่ทำการชาร์จนะครับ7 ชั่วโมง 54 นาทีนะครับบวกกับเครื่องชาร์จที่หม้อแปลงนะครับก็1 ชั่วโมง 20 นาทีนะครับก็7 8 8 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงนะครับประมาณนะครับเพราะว่าร้านผมก็ปิด 18 นาฬิกานะครับนี่ก็ใกล้เวลา 18 นาฬิกาแล้วก็ผมก็เลิกร้านนะครับก็ไม่มี คนเฝ้านะครับก็เป็นการ ชาร์จเสร็จนะครับชาร์จเสร็จ สำหรับวันนี้นะครับหลังถ้าลูกค้าต้องการชาร์จต่อนะครับก็ต้องต่อ เวลาค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับต้องเป็นวันพรุ่งนี้นะครับก็มาดูกันเลยนะครับเวลานะครับ นี่เป็นเวลา อันนี้เป็นอุณหภูมินะครับอุณหภูมิเครื่อง อันนี้เป็นแรงดันนะครับ 13 จุด น่าจะ81นะครับ 7 segment มันเสียนะครับก็ กระแสที่ชาร์จนะครับตอนที่คลิปที่ 2นะครับผม ตั้งชาร์จไว้ที่ 12 แอมป์ก่อนนะครับแต่ว่ามันไม่ถึง 10 ไม่ถึง 10% นะครับเพราะว่าที่ตัวแบตเตอรี่เขาบอกว่า ให้ชาร์จที่ 20 แอมป์นะครับหรือว่าน้อยกว่า 20 แอมป์นะครับแต่ เราตั้ง ที่ตัวชาร์จนี้นะครับมันจะ 20 แอมป์นะครับ 20 แอมป์แต่ว่าเวลา เรา ชาร์จจริงนะครับเครื่องมันจะบอกว่าที่ 23 แอมป์นะครับก็ประมาณ 10 24 แอมป์นะครับก็10ประมาณ 12% นะครับตอนนี้ก็ชาร์จนะครับ กระแสนะครับแล้วก็มาดูเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ 78% นะครับการชาร์จ นี่ก็เป็นเวลานะครับเดี๋ยวเราก็ ปลดนะครับแล้วก็มาดูเครื่องที่ 2 นะครับ ก็เวลาครับเวลาก็เท่าใกล้เคียงกันนะครับ 8-9 ชั่วโมงนะครับรวมกับเครื่องชาร์จแบบหม้อแปลงนะครับ29 องศา 13.53 โวลต์ 24.23 แอมป์นะครับ เปอร์เซ็นต์ 76% ก็เป็นการชาร์จสำหรับ วันนี้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชาร์จต่อก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ อย่างที่บอกนะครับคนเราก็ทำงาน กะละ8 ชั่วโมงนะครับเครื่องก็ต้องพักนะครับ เราก็มาปลดกันเลยนะครับ ปิดสวิตช์นะครับปิดสวิตช์ แล้วก็ถอด ปากคีบนะครับไหนก่อนก็ได้นะครับอย่าให้มันแตะกัน ระวังไฟรั่วด้วยนะครับสวิตช์ชิ่งไฟจะรั่วนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับใช้ตัวเดิมนะครับแบตเตอรี่ tester นะครับ มาดูตัวนี้ก่อนนะครับว่าค่า CCA เท่าไหร่นะครับเริ่มแรกที่เอามานะครับ ไม่ค่าอ่านไม่ได้นะครับ CCA อ่านไม่ได้นะครับ ลูกนี้เริ่มแรกน่าจะมา ที่10 โวลต์นะครับ 9 ถึง 10 โวลต์ มาดูค่า CCA กันนะครับ ว่าเป็นเท่าไหร่นะครับลูกนี้ จากไม่มีเลยนะครับก็มาดูว่า เห็นไหมครับตอนอันนี้เป็นการชาร์จปกตินะครับ860 CCA นะครับลูกนี้ ก็มาดูอีกลูกนะครับอีกลูก ว่าเท่าไหร่ นี่เป็นแบตเตอรี่ deep cycle นะครับมัน ไฟมันหมดเยอะนะครับ ไฟมันจะหมดเยอะลึกต่ำกว่าแบตเตอรี่ตะกั่วกรดธรรมดานะครับแล้วก็ชาร์จเร็วกว่านะครับ มาดูอีกลูก จากวัดค่าไม่ได้นะครับแรงดันก็ ตัวนี้6 โวลต์นะครับเริ่มต้น6 โวลต์กว่า ตัวนี้ค่า CCA สูงกว่านะครับตัวนี้นะครับ อันนี้900 CCA นะครับ ก็ เป็นที่พอใจสำหรับการชาร์จนะครับอันนี้ก็ไม่ได้ฟื้นฟูนะครับ ที่ร้านก็คิด 200 M นะครับราคาไม่แพงนะครับก็ 200 M ลูกละ150 บาทนะครับ ค่าชาร์จ 2 ลูกก็300ถ้าลูกค้าจะชาร์จต่อ ก็ได้นะครับก็ต้องต่อเวลานะครับ วันนี้ก็ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์นะครับ วันนี้ช่างจริงก็สวัสดีครับ